สวัสดีครับ Ballhub ช่วงสตั๊ดในตำนาน EP นี้ขอพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งรองเท้าสายคลาสสิกของแบรนด์ไนกี้ที่ยังถูกพูดถึงมาจนถึงปัจจุบัน นั่นก็คือรองเท้า Nike Air Zoom Total 90 ในช่วงปี 2000 ที่ถือเป็นช่วงการเปลี่ยนถ่ายยุค คงไม่มีฟุตบอลรายการใดที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป หรือยูโร 2000 ฟุตบอลระดับทีมชาติ ที่รวมเอาดาวเตะระดับโลกแห่งยุคมาไว้ด้วยกันอย่างมากมาย และในรายการนี้เองก็ถือเป็นการให้กำเนิดรองเท้าสตั๊ดสาย control สุดคลาสสิกเช่นกัน และในวันนี้ครับสตั๊ดในตำนาน EP ที่ 5 ขอพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ Nike Air Zoom Total 90 รองเท้าสตั๊ดที่เป็นปฐมบทแห่งความคลาสสิกจากยุคมิลเลนเนียม ในศึกฟุตบอลยูโร 2000 ที่ประเทศเบลเยียมและเนเธอร์แลนด์ได้เป็นเจ้าภาพร่วม ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของการแข่งขันฟุตบอลรายการนี้ และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่แบรนด์ไนกี้ได้เริ่มปล่อยรองเท้าสตั๊ดซีรีส์ Air Zoom ออกมาเช่นกัน Air Zoom Total 90 ถูกสวมใส่จากนักเตะชื่อดังอย่างเอ็ดการ์ ดาวิด สตาร์ของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ลุยฟิโก้ ดาวเตะคนสำคัญของทีมชาติโปรตุเกส ฟรานเชสโก ตอตติ ดาวยิงทีมชาติอิตาลี รวมถึงพอล สโค มิดฟิลด์เท้าหนักของทีมชาติอังกฤษ นั่นยิ่งทำให้รองเท้ารุ่นนี้ได้รับความสนใจจากแฟนฟุตบอลอย่างล้นหลาม โดยสีแรก ๆ ที่ถูกปล่อยออกมาจะเป็นในโทนสีคลาสสิก คือ upper หนังสีดำตัดด้วยลวดลายสีขาว และ upper สีขาว ตัดด้วยลวดลายสีดำ ขณะที่ในศึกฟุตบอลยูโรทางไนกี้จะได้มีการทำโทนสีให้เข้ากับชุดแข่ง อย่างเช่น รองเท้าสตั๊ดของเอ็ดการ์ ดาวิดที่เป็นในโทนสีดำส้ม เพื่อให้เข้ากับชุดแข่งของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ Nike Air Zoom Total 90 เลือกใช้วัสดุที่ทำมาจากหนังแข็งกระไลคุณภาพเยี่ยม ลิ้นรองเท้าสามารถพับได้ตามแบบฉบับของรองเท้าสายคลาสสิก แถมเจ้า Nike Air Zoom Total 90 ยังมีแนวการร้อยเชือกแบบเอียงทำให้บริเวณหน้าเท้าและหลังเท้า สามารถสัมผัสกับบอลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ขณะที่ชุดปุ่มทำมาจากวัสดุ TPU ที่ทนทานสูง ลักษณะปุ่มที่เป็นปุ่มใบมีด ช่วยให้การยึดเกาะพื้นสนามทำได้ดีมากขึ้นเช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้น รองเท้าคู่นี้ยังมีเทคโนโลยีสุดล้ำ คือเทคโนโลยี Zoom Air ที่อยู่ใต้ชุดพื้นทำให้รองเท้าสามารถลดแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยม ด้วยรูปทรงที่แสนคลาสสิก และถือเป็นรองเท้าต้นแบบสาย control ของไนกี้ทำให้รองเท้าสตั๊ดรุ่นนี้ เป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆและเป็นที่ต้องการของนักสะสมรองเท้า ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม